สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องของทิดไปครับ คนนอนนาครับ กับบรรยากาศเช้าๆครับ มื้อนี้สิไปเบิ่ง ไปเบิ่งน้ำแกงครับ นาของผู้บ่าวไปครับมื้อนี้ ถือโอกาสมาออกกำลังกายนำครับ ออกกำลังกายนำ ขี่รถครับ จักรยานครับ รถถีบครับ ไปกันเลยครับ จากที่เมื่อวานได้สอบถามอีพ่อเพิ่นว่าท่วมแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ นาของผู้บ่าวไป ท่วมเรียบร้อยครับ ก็ จักสิว่าจั่งใดครับ ก็แนวภัยธรรมชาติครับ เราก็ ห้ามบ่ได้ครับ ปรุงแต่งบ่ได้ครับ ก็ต้องทำใจครับ กับที่นา นาทามนาลุ่มของผู้บ่าวไปติดฝายครับ นี่ครับ ปั่นจักรยานไปครับ ก็ ก็ต้องบอกว่า ก็เสียใจอยู่ครับที่มันท่วมครับ ก็มันก็คือความหวัง ความหวังของชาวนา ที่ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ทั้งปี รอมาทั้งปีครับ แต่ก็ จักสิว่าจั่งใดน้อ แนวภัยธรรมชาติ ก็ต้องทำใจครับ ยอมรับความจริงครับ แต่ก็ยังยังแอบหวังอยู่ครับ ยังแอบหวังอยู่ว่าถ้าถ้าบ่มีพายุมาซ้ำอีกหรือว่า หรือว่าฝนตกกระหน่ำลงมาอีกก็ ก็หวังว่ามันสิลด ลดเร็วๆนี้ครับ แต่ก็บ่รู้ว่าสิ ยังมีหวังแค่ใดครับมื้อนี้เราก็สิเบิ่งครับ อู้ เรียบร้อยครับ ล่มเรียบร้อยครับ นาของวัวไปครับ พู้นครับ ขาวฟ้าเลยครับ น้ำแก่งมาครับ ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่แรกแล้วว่านามันเป็นมันมีความเสี่ยงครับ นาผืนนี้มีความเสี่ยงก็ทำใจอยู่ครับ เพราะว่ามันเป็นที่ที่ลุ่ม เวลาน้ำหลากแบบนี้มันก็จะ จะท่วมครับ จะท่วมหลายกว่า หลายกว่าบ่ท่วมครับ เรียบร้อยครับ ก็เสียใจอยู่ครับ กับความหวังทั้งปีครับ เพราะว่ามันก็มันก็คือความหวังของชาวนาครับ หวังว่าสิได้เก็บผลผลิต ในเมื่อมัน มันท่วมแบบนี้ก็ ก็เสียใจแล้วก็ก็ต้องทำใจครับ เรียบร้อยครับ จมเรียบร้อยครับ จม หายไปกับน้ำเรียบร้อยครับหน้าของวัวไปครับพูนครับอยู่ไกลๆครับ พูนครับ เห็นแต่ปลาอยู่ค่าครับ เห็นแต่ปลาอยู่ค่า เรียบร้อยครับ ก็ต้องรอลุ้นอย่างเดียวว่ามัน มันจะลดไวบ่ครับ ถ้ามันลดไวก็ โอกาสรอดก็ยังจะมีความหวังเก็บเกี่ยวอยู่ มื้อนี้เพิ่งเป็นวันที่ วันที่สองครับ จมอยู่ในน้ำ คงต้องบอกได้คำเดียวทำใจครับ ทำใจ เห็นแต่ปลาอยู่ค่าครับ ก็ ก็ทำใจไว้ตั้งแต่ที่แรกเฮ็ดแล้วครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงสูงครับ บ่มีคำใดสิเว้าครับ นอกจากคำว่าทำใจครับ โอ้ พี่น้องครับ รถก็โซ่ตกบัดนี้ ขอซ้ำกำสัตว์อีหลีครับ ขอซ้ำกำสัตว์อีหลี โอ้ยโซ่คือยามแท้ครับ ครับ เบิดแฮงเลยครับ ภาวนา ต่อ ต่อไปต้องไปทำใจครับ ความหวัง ครับ โอ้ มีรถแม่งเบิดปล่อยบ่เนาะครับ ครับ ต้องขออนุญาตผู้ว่าไปต้องขออนุญาต ไปทำใจก่อนครับ ครับ สวัสดีครับ